ร้อยโล ร้อยโลกันดื่มแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ครับผมกราบสวัสดีมิรักและแฟนเพลงครับ เรื่องราวของคนหากินในป่า นะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าไม่เป็นมาลาเรียก็ไข้เลือดออก <laughs> โอ้ นะครับยุงอย่างมากเลย นะครับ บอกมันว่าหามไปกินกระลังซะ เออลังอยู่ไหนหามไปเลยนะครับยุงอย่างมากเลยพานพึ่งพงทะซานปลาแดกพี่น้องเอ้ยพานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เรียนเชิญนะครับจะเป็น Facebook จะเป็น YouTube หรือจะเป็นเพจก็ อย่างที่บอกนะครับไปตามหาเอา กว่าจะเห็นแต่ละลังนะครับเห็นปุ๊บก็อยากจะเรียกขวัญนะครับ ละขวัญเอ่ยละขวัญประชาขวัญอยู่ป่าขวัญอยู่ทงขวัญไปลงอยู่ใส ให้มาเด้อขวัญ เด้อเอ่ย เหล่าหลายมันก็ยาวพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่เนาะไปเบิ่งเขาขึ้นพึ่ง เนาะเนาะเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ครับ
คุยก่อน
ลังน้อยๆนึงดอกครับลังไม่ใหญ่ดอก คุณนาก็กำลังจะขึ้น บอกว่าให้ไปเอาเออดึงเครือนั่นแหละ ก็มือนั่นนั่นแหละดึงเครือนั่นแหละ
แต่ก็บอกได้เด้อ
เออ ฮึบฮึบฮึบร้อยโล ร้อยโลกระดืบแล้วครับ
แม่งขาด
นะครับเครือขาดครับพี่น้อง เออเนาะครับเครือขาดเครือขาด
จานถ้ามันแตกบอกได้เด้อ
อืมอืมอืม
พอแล้วว่าสามตัวอีกตัวหนึง ง่ายกว่าไหมลูกพี่
ง่ายกว่าขึ้นยืนเลยตีตัวไอ้บนตัวนึง
ลงแน่ลูกพี่
ไม่เหลือแล้วลูกพี่ ยืนดีๆนะนายอย่าไปใส่น้ำหนักตัวเดียว บนหัวหักออกซะไปเลย ไว้ทำไม เครือเครือเอามีดซับออกซะไหน ขวนซับออกซะนั่นน่ะ
แตกแล้วลุงพี่
แต่กระจุดครบต่อ นี่
ฮะ
กิ่งขาดนี่
ใช่
แตกเลยเด้อโอ้แดงโลเลยนาย
แดงเนี่ย
รอบสองรอบสองเต็มแผ่นอยู่
แดงไหม
คืออยู่ได้น้ำด้วย
ล้างล่ะ
ได้ได้ได้รอบสอง
เอ๊ะ พี่ชนะไปไหนล่ะ
ลบภัย <laughs> รอบสองได้อยู่ไหน
ได้ไหมจานรอบสอง
ได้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  เห็นกิ่งหน้าไหมกิ่งหน้าน่ะนาย หยุดกิ่งหน้าน่ะเห็นไหม
กำลังหากิ่งอยู่จ้ะ
กิ่งชี้มาทางขวามือน่ะดึงอึบขึ้นเลย
โอ้ หลับแตก จักมีอะไร
ตัดมาตัดมา แลกแกงก็ได้ดิ
เอามีดไปไหนเอกเฮ้ จานมีดหายดิจาน
หืม กิ่งไม้นาย
เดี๋ยวแก้ปัญหา
กิ่งไม้กิ่งไม้ใช้เป็นประโยชน์ หักกิ่งไม้ปาดเอา อย่าขยมมากอย่าขยมมาก นิ่ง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 
เอาไปทำอะไรนี่จาน
แลกแกง
เด็กลู
น้ำมีไหมนาย
นี่เนี่ยจาน
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องปาดลงมาแล้ว
แล้วว่าขาว
ขาวเมียนะทำไมจะไม่ขาว
ฮะ
นี่ฝั่งเนี้ย
เฮ้ยตกเด้อ ใส่เมื่อกี้เอาถุงมาใส่แซบจะเกลียวเรื่อง นี่แน่นี่แน่ นะครับพันเต้ยร้อยโล
มีหน้าไหมเนี่ย โอ้ยหนีสู
ได้แท้ละแกงไม้วันนี้ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอพันเต้ยลง
น้องฝองพี่
แม่มีการตดกล้องเลยนะ
ต่อที่หายไวบอด
แม่หน้ากากนี่ขโมยขันเมียมาได้นี่เนาะ <laughs> ชนิดพิเศษครับเออทำมาจากขัน <laughs> ฟันเลยดิ เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องชนะเดี๋ยวนี่ได้แล้ว เดี๋ยว